ลงนี้นะคะ เป็นข้าวมะลิร้อยห้าค่ะ ที่ตื่นเต้นก็คือมีแต่รวงนะคะ
อ๋อ
นาแปลงนี้เป็นนาดินทรายนะคะ แล้วก็เป็นข้าวหว่านผงหรือหว่านแห้งนะคะ
ครับ ปกติถ้าหว่าน หว่าน หว่านแห้งๆเนี่ย อาการมันจะเป็นยังไง
ก็ข้าวจะขึ้นไม่เสมอกันจะขึ้นตรงที่มีความชื้น เวลาข้าวออกรวงจะไม่เสมอกันนะคะ เวลาข้าวงอกขึ้นมาลำต้นมันมันจะไม่เสมอกัน มันจะขึ้นต่ำสูงต่ำสูงจะไม่เสมอกัน ตรงนี้ก็ออกหมดเลยนะคะ แล้งจัดนะคะ จะไม่มีน้ำมาเลย ฝนก็ไม่มีให้น้ำแช่นะคะ มีแค่ฝนแค่เป็นดินชื้นๆนะคะ จะใช้ตัวฮิวพัสกับซันโวสองตัวก่อนนะคะ
อืม
เริ่มเริ่มมานะคะ คือมันแล้งจัดนะคะ แล้วมาช่วงข้าวตั้งท้องก็ใช้ออนซอนฝาเขียว แล้วก็ฮิวพัสแล้วก็ซันโวผสมเลย อัตราส่วนใช้หนึ่งซองฮิวพัสหนึ่งซองต่อน้ำสองร้อยลิตรซันโวสองร้อยซีซีค่ะสองร้อยซีซีเพราะว่าตรงนี้มันดินดินของเราเป็นดินทรายค่ะ มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็เลยใช้ซันโวแล้วก็ป้องกันแมลงด้วย เพราะว่าถ้าข้าวขึ้นมาประมาณข้าวงอกขึ้นมาประมาณสิบถึงสิบห้าวัน ก็โรคโรคโรคข้าวก็จะมาตามมานะคะ ใช้ป้องกันไว้ก่อนเลยนะคะตั้งแต่หว่านผงแล้วก็คุมหญ้าผสมเลยค่ะ ข้าวมันก็ออกรวงเสมอกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงเต็มจอนะคะ
ครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ครับ
ข้าวมะลิร้อยห้าค่ะ ปกติจะต้นเล็กๆจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์มากค่ะ ก็ออกรวงพร้อมกันเสมอกันหมดค่ะ
การทำนาดินทรายความเสี่ยงของมันคืออะไรครับ มัน
คือดินดินมันไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ต้องใช้ปุ๋ยเยอะ
แล้วหลังจากใช้ออนซอนไปเนี่ยเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ลดปุ๋ยลงได้เยอะอะค่ะ
เรื่องปุ๋ยเรื่องน้
เราใช้ปุ๋ยแค่รอบเดียวอะค่ะ จะใช้สองรอบใช่ไหมคะ เจ็ดไร่ก็ประมาณ
ำครับ
ประมาณสิบสอง สิบสามลูกค่ะ ครั้งนี้ใช้แค่เจ็ดคือมันมีแต่รวงมันรวงใหญ่แล้วก็โชว์รวงแล้วก็น้ำหนัก
เหรอ
คือรวงข้าวมันจะโน้มลงเออมันมีน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะลำต้นแข็งแรงค่ะ คือมันไม่ล้มดีใจตรงที่พายุมาแล้วมันไม่ล้มค่ะ ปกติข้าวมันจะล้มหมดค่ะ ถ้าเจอพายุนะคะ ต้นมะลิร้อยห้านะคะ ต้นมันจะอ่อนค่ะ นี่ของเรา แต่ของเขาจะเป็นแบบนี้หวานก่อนหวานก่อนเจ็ดวันของเราถ้าใช้ออนซอนแล้ว
อ๋อ ซ้ายซ้ายอ่าฮะ
ข้าวจะโตเร็วกว่าหญ้าค่ะ ลองหันมาใช้ออนซอนดูนะคะ เราเผื่อเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนาข้าวแล้วก็ช่วยลดต้นทุนด้วยนะคะ ลดต้นทุนก็คือหนึ่งก็คือปุ๋ยสองก็คือลดสารเคมีได้เลยนะคะ
อ่า
เช่นยาฆ่าแมลงฆ่าหญ้านะคะ ไม่ได้ใช้ค่ะ ปกติจะฉีดประมาณสองรอบถ้าถ้าถ้ารอบแรกเอาหญ้าอยู่ก็แค่รอบเดียว
อือฮึ
แต่ถ้าเอาหญ้าไม่อยู่ก็จะประมาณสองรอบ แล้วฆ่าแมลงนี่จะบ่อยมาก
เหรอ
นาแปลงนี้ไม่เคยใช้มาสองปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ใช้ออนซอนมานะคะ ก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยนะคะ ดีใจอะค่ะ ช่วยช่วยเราลดต้นทุนได้ มันมีความเสี่ยงในเรื่องต้นทุนสูงนะคะ ชาวนาค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ดีใจที่มีออนซอนเข้ามาช่วยนะคะ
ครับ
ช่วยลดต้นทุนแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยดีต่อสุขภาพเราแล้วก็สุขภาพข้าวด้วย
ครับ
แต่ของเราถ้าใช้ไปถ้าสมมติว่ามันมีโรคอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เป็นโรคข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราเราการันตีได้เลยว่ามัน มันได้ผลผลิตใช่ค่ะปกติถ้ามันแล้งมันจะไม่ได้แบบนี้ค่ะคือมัน
อืม
คือทำให้เราใจหายถ้าเกิดว่ามันออกมาไม่เต็มเหมือนที่
ใช่
<laughs> เหมือนนาแปลงเมื่อกี้นะคะ
อ่า มันเหมือนหน้าแปลงเมื่อกี้เราก็ไม่อยากไปพาดพิงกันนะครับเห็นแวบๆนะ
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนของเราก็เคยเป็นแบบนี้ คือ
อ๋อ
ไม่ของเขาจะอยู่ใต้ใช่ปะเขาจะมีความชื้นมากกว่าของเราของเราจะแห้งแล้งจะไม่ค่อยมีความชื้นเท่าไหร่แต่โอกาสของเราอ่ะจะได้เสียจะจะเสียเยอะกว่าเขาเมื่อก่อนนะคะแต่ตอนนี้แซงปกตินะข้าวมะลิมะลิร้อยห้ามันจะมีแต่ต้นกับใบก็อยากฝาก
ครับ อ๋อ
เกษตรกรชาวนานะคะถ้าเปลี่ยนใจมาใช้ออนซอนนะคะคือการันตีได้เลยค่ะว่า ผลผลิตของเรานะคะมันมันเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะถ้าเกิดว่าปกติเราก็ใช้ตัวฝาเขียวนะคะคือมันถ้ามันมีน้ำมีอะไรปกติแล้วเราจะได้ประหยัดไปอีก
ครับ อือฮึ
ประหยัดประหยัดไปอีกอีกรูปแบบหนึ่งค่ะแต่ทีนี้มันแล้งจัดนะคะ
ครับ
คือใช้แค่ตัวฮิลพลัสนะคะฮิลพลัสหนึ่งซองต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วก็ซันโวสองสองร้อยซีซีนะคะต่อต่อครั้งนะคะ
อืม เอาฮิวพัทแบบซองเนี่ยหนึ่งซองต่อน้ำสองร้อยลิตร
ค่ะ
ซันโว
ซันโวสองร้อยซีซี
ผสมน้ำก็ใช้ไปพร้อมกันนี้เลยใช่ไหมพ่นฉีด
ค่ะช่วงข้าวตั้งท้องนี่จะใช้ ตัวฝาเขียวออนซอนฝาเขียวแล้วก็ฮิลพลัสนะคะ
อ๋อฮิว
ผสมกันเลยผสมตัวฮิลพลัสค่ะในในในขวดเลย ในขวดออนซอนเลยแล้วก็ใช้แค่ร้อยซีซี
ผสมเข้าไปในฝาเขียวเลย
ค่ะผสมเข้าไปในฝาเขียวเลย
แล้วก็เขย่าเขย่าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เขย่าเขย่า
เอาร้อยซีซีไปใช้ต่อน้ำพันลิตรเหรอ
น้ำเพราะว่าใช้โดรนนะคะใช้โดรน
อ๋อใช้โดรนพ่นเหรอ
ช่วงท้องข้าวตั้งท้องมันมันสูงค่ะคือปีนี้มีโดรนมาช่วยค่ะก็เลยใช้โดรน
โดรนเขาบินครั้งหนึ่งเนี่ยมันมันได้กี่ลิตรอ่ะ
สิบสี่ลิตร
สิบสี่ลิตรพี่ดิดก็เอาร้อยซีซีใส่ไปในสิบสี่ลิตรนี่เหรอหรือยังไง
ค่ะเครื่องพ่นปกติก็ยี่สิบซีซีค่ะ
โอเค
คือใช้แค่ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
อ๋อ
ถ้าเราผสมนะคะถ้าเราผสมผสมกับฮิลพลัสเราก็ใช้แค่ยี่สิบซีซี
ครับ เอาละวันนี้เกรงใจมากเลยครับเห็นแดดร้อนขยี้ตาหลายรอบแล้วครับสำหรับวันนี้ขอบคุณข้อมูลมากครับผมโอเคเนาะพี่ดิดเนาะขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ